เอาละครับก็กลับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet นะครับแล้วก็วันนี้อยู่กับภารกิจไคจิโนริกันต่อเนาะภารกิจนี้มีชื่อภารกิจว่า Fish Finder สามร้อยหกสิบ นะครับ Mid Size Calibration นะครับเขาบอกว่าให้เราตกปลาน้ำหนักตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบ กิโลนะครับเจ็ดตัวรับภารกิจไปครับ ยี่สิบถึงหกสิบ กิโลเนี่ยปลาที่จะออกบ่อยๆเนี่ยผมว่าผมจะไปตกปลาเก๋านะ ผมจะไปหน้าดินปลาเก๋าดีกว่าแล้วก็ตีเหยื่อปลอมไปด้วยก็ยังได้นะครับถ้าปลาเก๋ามันเงียบเบ็ดปลาเก๋าเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวเบ็ดไม่ต้องใหญ่มากเพราะว่าเดี๋ยวมันน้ำหนักเกิน เพราะผมเจอห้าสิบออกบ่อยๆห้าสิบเก้า ห้าสิบห้า ห้าสิบสามออกบ่อยอยู่แล้วเราก็ตีเหยื่อปลอมเอาพวก G ทง จี ที ไปด้วยอันนี้เราก็ใช้ตัวเบ็ดสักเบอร์สิบเบอร์สิบก็ว่าใหญ่เลยเบอร์สิบยังว่าใหญ่เลยใช้เบอร์สิบก็ได้ครับเดี๋ยวไปสายแล้วก็ ใช้เป็นกุ้ง lobster ก็ได้มาตรฐานปลาเก๋าอันนี้ก็ไม่ต้องใช้ trolling นะครับเหยื่อปลอมเหยื่อปลอมก็ใช้เป็นเป็น pilker เป็น pilker เบอร์ห้าเบอร์สี่พอแล้วไปกัน warp ไปปลาเก๋ากัน จุดปลาเก๋าผมจะอยู่ตรงนี้นะครับมันเป็นจุดที่เราตกบอสปลาเก๋ากันนั่นแหละผมก็ fast travel ไว้แถวนี้เลยปลาเก๋าเราก็ล็อกสมงสมอให้เรียบร้อยมันล็อกแค่เรายังอ่ะ มันล็อกแล้ว mark เมิร์กพวกนี้เรา mark ไว้ไม่อยากให้ mark มันดูรกเกินไปแต่ก็ mark อยู่ถ้าติดติดกันอย่างเงี้ยจริงๆไม่ต้อง mark ก็ได้นะ เวลาคลิกใน map มันคลิกยากว่ะนี่ปลาเก๋าเราก็จะต้องปล่อยอันนี้มันจมหน่อยนะเพราะว่า ปลาเก๋ามันอยู่ติดพื้นเลยอะประมาณห้าสิบเมตรถึงไหมสี่สิบเมตรปล่อยสายลงไป อ่ะสี่สิบเมตรถ้วนเลยเงื่อนไขก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นก็แค่ยี่สิบถึงหกสิบกิโลเนาะ อย่าต่ำกว่ายี่สิบแล้วก็อย่าสูงกว่าหกสิบรู้เรื่องแค่นั้นแหละ แล้วเราก็ตีเหยื่อปลอมไปด้วยได้ยี่สิบต้นๆก็เอาแล้วเอาอะไรมากมาย นี่มาแล้วไงเฮ้ยอะไรอะ big eye นี่ไงยี่สิบต้นๆฮัลโหล dogtooth ตัวเดียวก็สามสิบเจ็ดแล้วแป๊บเดียวเสร็จได้เลย quest เนี้ย แถวนี้ก็ปลาที่อยู่บนผิวน้ำแถวนี้ก็เป็น dogtooth ใช่ไหม จี ที Narrow Barrel Mackerel อะไรอีกอะพวก amberjack อาเก่ามาฮะอะไรกัดปั๊บหลุดปุ๊บ เอากินจริงว่ะกินจริงว่ะ แล้วพอใช้เบ็ดตัวเล็กก็มาโดนตัวใหญ่พ่อจะทุบให้นะ พอตอนหาตัวใหญ่ไม่ได้นะ ยังไงก็เก๋ากินน้ำลึกขนาดนี้ ถึงไม่ถึง โอ้โหสองตัวติด เนี่ยสี่สิบสองโล หวานเจี๊ยบ ลักษณะนี้กินจริงแน่นอนทุกคน ตัวที่สาม เฮ้ยไม่ใช่ปลาเก๋าเหรอ โอ้โห unique จี ที เจ็ดสิบสองโล มาแล้วมาแล้วอย่าหลุดนะลูกอย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะตัวนี้ยังไงก็ถึงไม่เกินแน่แต่อย่าหลุดนะคันนั้นนะ สาม สวย สวย ไม่หลุดด้วย ตัวที่สี่การันตีแน่นอน ถ้าเป็นปลาเก๋ายังไงก็ไม่เกินหกสิบโลแน่นอนอยู่แล้ว โบะ นี่ไงล่ะ ห้าสิบสี่เนี่ยตัวนี้ออกบ่อยไซส์เนี้ย อ้าวถึงด้วยถึงเหรอ อุ้ยสามสิบโลดึงปิวเลย เย้ จี ที ห้าสิบสองโลถ้วน มาแล้วตัวสุดท้ายทุกคน ถึงแน่ แค่ยี่สิบกิโล น่าจะจบที่ตัวนี้ เท่ากับว่าเราได้มาแปดตัว ได้มาแปดตัวแล้วก็ ถูกไซส์ในทันทีเลยหกตัวนะครับ คือเรียกว่าง่ายเลย นี่อันนี้ก็ถูกเกเตอร์เหรอ Japanese Amberjack ยี่สิบสามกิโล เสร็จเลย นะครับ เอ็กซ์ พี หมื่นสอง เหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินห้าหมื่นถ้วน Mid Size Calibration นะครับ เอาละภารกิจเสร็จแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนครับ